สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้สนามบินทอนแฮมเลยจ้ะเด้อ ได้เวลากลับแล้วพี่น้องจ๋า ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่ บินจากทอนแฮมไปอัมสเตอร์ดัมหรือว่าเนเธอร์แลนด์เนาะจ้ะ จากตรงนี้ไป2 ชั่วโมงเลยจ้ะเด้อ นั่งเครื่องแล้วก็ต่อจากอัมสเตอร์ดัมไปกรุงเทพจ้ะ จะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
Members in het bijzonder. Once again, a very good morning and welcome on this flight to Amsterdam. My name is Melissa and together with my colleague Cassandra, we are your cabin crew member on today's flight. A special welcome to our Flying Blue and Sky Team members. Our flying time will be approximately 2 hours and 5 minutes, and in a few moments we will explain the safety procedures on board this aircraft. If you have any questions, feel free to ask one of us.
อันนี้คือน้ำทะเลเลยจ้ะ น้ำทะเลตรงกับสนามบินทอนแฮมจ้ะ มื้อนี้ได้นั่งตรงอันขอบหน้าต่าง ก็เลยอยากอัดคลิปมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะ เดินทางคนเดียวอีกคือเก่าติมนี่นะ สายเดี่ยว ถึงเวลากลับแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวมาดิซูมให้เบิ่งว่าซั่นว่า
Cabin crew, take your seats.
เครื่องกำลังจะขึ้นจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย ทอนแฮม พี่น้องจ้ะ เบิ่งด้านล่างเลยจ้ะนี่ เพิ่นยังเป็นฟาร์มข้าวบาร์เลย์จ้ะพี่น้องจ้ะ เด็กน้อยอยากนอนจ้ะ ก็เลยงอแงเนาะค่ะเนาะ หน้าติมมา <laughs> หน้าต่าง บินขึ้นมาสูงเลยเด้อจ้ะนี่ จะบ่เห็นฟาร์มเท่าใดดอกจ้ะ คนก็เต็มเครื่องคือกันนะ จักเขาเจ้าไปไสเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือนอร์เวย์นะคะพี่น้องจ๋า บ้านเพิ่นเนาะ อากาศบริสุทธิ์พี่น้องจ๋า อันนี้เครื่องบินบินอันขึ้นมาเทิงก้อนเมฆเลยเด้พี่น้อง ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะว่าเมืองหนาวมันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง แต่ถามว่ามื้อนี้หนาวบ่ หนาวอยู่เด้อจ้ะเด้อ อันนี้เป็นเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะเด้อ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนเธอร์แลนด์ก็เปลี่ยนเลยจ้ะ เปลี่ยนเหมือนกัน เป็นทั่วโลกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ว่านอร์เวย์อากาศเปลี่ยน เนเธอร์แลนด์ก็เปลี่ยนจ้ะ หรือว่าสนามบินอัมสเตอร์ดัมเนาะจ้ะ เย็น พี่น้อง บินลงมาต่ำในเมืองของเพิ่นเนาะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะ โอ้ เป็นประเทศที่ใหญ่อยู่เด้พี่น้องเบิ่ง เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เพราะว่าสนามบินเพิ่นว่าใหญ่พี่น้อง ใหญ่กว่าอันกรุงเทพฯเลยจ้ะ ปีที่แล้วจิมบ่ได้นั่งอันตรงหน้าต่างจ้ะ เป็นประเทศที่ใหญ่เด้จ้ะ สนามบินเพิ่นนะค่ะพี่น้อง โอ้ ใหญ่กว้างพี่น้องจ๋า ปีนี้ก็กดดันอีกคือเก่าแหละจ้ะ อันนี้ขากลับเด้อจ้ะเด้อ ขากลับเมืองไทยจ้ะ 2520 เอ้ย 566 หรือว่า 2023 พี่น้อง อันนี้น้ำทะเล จิมเห็นเรือพี่น้องจ๋า โอ้ เป็นชัดนำจิมบ่ล่ะ พี่น้อง จิมคิดว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดเด้อ ฉันนี่ <laughs> บ่ฮู้นะ จิมก็แค่เว้าเนาะจ้ะ หรือว่าเดาเด้อจ้ะเด้อ ป๊าดใหญ่อีหลีเด้จ้ะพี่น้องเนี่ย เครื่องใกล้จะลงแล้วพี่น้อง ถ้าจิมเว้าหยังผิดหรือว่า เว้าบ่ถูกต้องเนาะจ้ะเนาะจิมก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่า ปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่ติ๋มมาแต่2022ติ๋มบ่ได้นั่งตรงนี้เนาะติ๋มก็บ่ได้อัดวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง นี่ได้นั่งตรงหน้าต่างเลยได้เห็น บ้านเมืองเพิ่นเนาะจ้ะ หรือว่าประเทศเพิ่นก็เลยอยากให้พี่ให้น้อง เบิ่งนำเห็นนำจั่งซี้น่ะจ้ะ เอาให้เบิ่งยาวๆเนาะจ้ะโอ๊ย ใส่หลักมือก็ได้ ให้เบิ่งยาวๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะจักหน่อยเนาะจ้ะ <laughs> ต้องหันอัน กดผิดพี่น้อง เบิ่งฟาร์มงัวเขาเจ้าพี่น้องจ๋า ป๊าดฟาร์มงัวก็บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง แต่ก็บ่เห็นชัดเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าจิม บ่ได้ อ่ะ โอ๊ยๆๆๆเครื่องลงพี่น้อง เอ้าบ่เห็นจ้อยพี่น้องจ๋า ถึงสนามบินอัมสเตอร์ดัมแล้วพี่น้องจ๋า ในสนามบินจิม บ่แน่ใจเด้อจ้ะว่าจิมจะได้อัดวิดีโออีกหรือเปล่าเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะจิมก็อยู่ในเครื่องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ๋าเปลี่ยนได้ตลอดดีๆเด้อจ้ะ มาถึงแล้วก็นึกว่ามันเป็นเหมือนนอร์เวย์พี่น้อง <laughs> บดๆมืดๆคือกันเนาะค่ะ
Dear passengers, welcome to Amsterdam. Please remain seated with your seatbelt fastened. You may now switch on your phone and your other devices again. On arrival, as soon as the fasten seatbelt sign has been switched off, you may collect some personal belongings from the luggage bins. Once again, please be careful, items may
พี่น้องใหญ่ดีจ้ะ จากเครื่องลงถึงพื้นนี่อยู่ในเครื่องนี่ประมาณ จะ15 นาทีแล้วพี่น้องยังบ่ทันได้อันนี้อยู่บ่ เครื่องกำลังขึ้น เนาะพี่น้องจ๋าเห็นนำเต็มบ่ล่ะ ใช่ล่ะเครื่องบินโอ้ยเนาะ มันขึ้นไปสูงแล้วพี่น้อง เขาก้อนเมฆบ่ยังอยู่ฮะตาเปล่าที่เห็นชัดพี่น้อง โอ้ยเป็นสนามบินที่ใหญ่อีหลีพี่น้อง จากพื้นจากเครื่องลงพื้นเนาะพี่น้อง ประมาณ15นาทีแล้ว ยังบ่ทันฮอดหม้องที่ว่าเพิ่นจะจอดนิ่งเลยจ้ะ เพิ่นก่อสร้างใหม่เรื่อยๆพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ เฮ็ดให้ Tim กดดันอีกแล้วเด้นี่พี่น้อง <laughs> กดดันอีหลีเด้จ้ะ มันย่างไกลเด้จ้ะ แต่ว่าสุวรรณภูมิว่าใหญ่แล้ว อันนี้ใหญ่กว่าสุวรรณภูมิเกือบ3เท่าพู้นเดะพี่น้อง พี่น้อง เครื่องกำลังจะขึ้น ไปแล้ว พี่น้องจ๋า จะได้นั่งรถเมล์ขึ้นไป ตรวจพาสปอร์ตเดี๋ยวก็จะต่อเครื่องเลยจ้ะ แต่พี่น้อง ลงจากเครื่องนี่มันนั่งรถเมล์อีกพี่น้องจ๋านั่งรถเมล์แล้วก็จะ ไปตรวจพาสปอร์ตนะพี่น้องเนาะ โอ้ <laughs> มาลุ้นนำกันจ้ะว่า Tim สิฮอดเมืองไทย <laughs> จั่งใด ทุลักทุเลส่ำใดเนาะจ้ะเนาะ จะเป็นห้อง เขามารอขึ้นเครื่องแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าตรวจพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ตรวจพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้วก็มา รอเบิ่งอีกทีมันจะเป็นหน้าจอเนาะค่ะเนาะว่าเราสิไป A หรือ B B เท่าใดอิหยังจั่งซี้น่ะจ้ะพี่น้อง เบิ่งเครื่องบินจะนี่นะคะใหญ่ๆนี่ได้จ้ะ จะไปกรุงเทพนะคะเนาะ เมืองไทยแล้วพี่น้องจ๋า แต่ก็รอก่อนนะคะเนาะ อีก เครื่องออกจากตรงนี้ นาฬิกา 17:50แต่พี่น้องจ๋าในเครื่องเลยจ้ะ อีก10นาทีก็เครื่อง ขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ไปเจอกันที่กรุงเทพได้จ้ะเพราะว่า จะบ่ได้อัด คลิปด้านนอกให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะอันนี้อยู่สนามบินอัมสเตอร์ดัมเด้อจ้ะเด้อ โอเคค่ะ ถึงกรุงเทพแล้ว สุวรรณภูมิแล้วนะคะ เนาะ ไปตรวจพาสปอร์ตแล้วก็รับกระเป๋าเลยทีนี้ เดี๋ยวจะไปรอต่อเครื่องอีกอยู่ด้วยจ้ะเด้อ รอกระเป๋า เมื่อไหร่จะมา ถึงบ้านเราแล้ว
มาแล้วเหรอ
ยังค่ะ แต่รู้สึกคุ้น
ไปต่อ
เนาะ สุวรรณภูมิด้วยจ้ะ น้องจ๋า ถึงเมืองไทยแล้ว โอเคนะจ๊ะเนาะ Tim ก็ขอจบคลิป ฝากช่อง Tim channel สไตล์สไตล์นำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Tim นำแน่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณเพื่อนใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะเด้อ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายนะคะ